สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Biker Buffet ทุกคนนะครับ วันนี้เช่นเคยมาอยู่กันในรายการ Biker Buffet นะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์ที่แปลกใหม่กว่าเดิมนะฮะปกติ ช่องผมจะทำแต่บิ๊กไบค์ แต่คันรอบนี้ไม่ได้
อือฮึ ทำไมเอ่ย
โห
<laughs>
ดูก่อนทำไม แหมไม่ได้มันต้องนำเสนอจริงๆ
ครับ
เนื่องจากผมลงรูปไปแล้ว
อืม
แชร์กัน500กว่าแชร์500-600แชร์
สุดยอด <laughs>
โอ้ก็เลยตามสัญญาครับจัดรีวิวให้ชมกันว่าคันนี้มันมีอะไรกันบ้าง
อ่า
นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่ป้อมใช่ไหมฮะ
ครับผมชื่อป้อมครับในวงการเรียกกันช่างป้อม
ชื่อป้อม
MDF ครับ
ช่างป้อม MDF ไม่ใช่ป้อมตำรวจแต่อย่างใดนะฮะ
ครับผม ไม่ใช่ครับผม
ไม่ถูกกับตำรวจด้วย
<laughs> ไม่ถูกครับไม่ถูก
ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับพี่
GPX Demon 125 cc ครับ ใช่ครับผม
125แต่มันไม่ธรรมดานะคันนี้ผมว่า
ก็แต่งไปเรื่อยครับ
อ่ะ แต่งไปเรื่อย
ครับผม
เขาคำถามนี่หรอคำถามแรก
ได้
อะไรคือแรงบันดาลใจให้พี่แต่งสไตล์นี้ขึ้นมา
แรงบันดาลใจเลยหลักๆเลยคือชอบสไตล์อเมริกาครับ ตอนนี้จะเป็นเขาเรียกกันว่า USA Style
เทสไตล์
ใช่ครับหรือวัยรุ่นอเมริกาที่บ้านเราเรียกกันนี่แหละ
ก็อารมณ์แบบยาวๆ
ก็ ใช่ครับ arm ยาวๆล้อโตๆเตี้ยๆจะมาแบบนี้เลย
แล้วก็เตี้ย
ครับ
ๆพอพี่พูดว่า arm ยาวๆ arm ยาวไม่ใช่ปัญหาทำได้
ใช่ครับครับ
แต่คำว่าไอ้เตี้ยๆนี่แหละ
<laughs>
พี่เคยโดนถามบ้างไหมทำรถเตี้ยๆอย่างเงี้ยแล้วขี่ได้หรือเปล่า
จริงโดนเยอะครับเพราะก็ถามกันว่าเตี้ยขนาดนี้จะขี่ได้เหรอจริงๆก็ขี่ได้ครับเพราะเราเซตมาให้มันแบบ ก้ำกึ่งอะว่าเหมือนจะขี่ไม่ได้แต่มันขี่ได้คือเราเซตให้จบตรงนั้น
เอางี้ พูดง่ายๆคือว่า ถ้าทำแล้วขี่ไม่ได้ทำทำไม
ใช่ครับถ้าทำแล้วจอดอย่างเดียวมันก็ไม่เท่
<laughs> ก็ไม่เท่เราต้องทำให้มันใช้งานได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วคันนี้เนี่ยมีคนถามผมมาเลยผมยังไม่ได้ตอบเขาเลยนะ
อืม
มีน้องๆถามมาในเพจว่า พี่ คันนี้ ทั้งคันเลยรวมแต่งทั้งหมดเนี่ยอยากได้คันนี้หนึ่งคันเท่าไหร่
ถ้ ตอนนี้ผมรวมๆเอาแค
ผมต้องทำใจก่อนไหม
่ <laughs> ไม่ต้องถึงไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าสภาพนี้เลยนะก็คือโฉมสุดท้ายล่าสุดที่กำลังทำมาที่ทำมา จบประมาณ200,000ได้
200,000
ครับผม
รวมรถด้วยไหม
รวมรถด้วยนะ 200,000
200,000 รวมรถ
ประมาณนั้น
แต่พูดถึงความเท่นะ มันเท่นะ
ก็ ถูกใจไม่มีอะไรแพงครับ
<laughs>
ใช่
ถูกใจไม่มีอะไรแพงนะครับ
ใช่ครับ
พี่เปิดร้านด้วยถูกไหม
ใช่ครับเปิดร้านด้วยครับ
เพราะว่าอันนี้พี่ทำที่ร้านพี่เอง
ทำเองเลยทุกอย่าง
ร้านพี่ชื่อ
MDF Shop ครับ
ย่อจากอะไรครับ
MDF Shop ย่อมาจากMochi Modify Shop ครับ
โมจิปะ
ไม่ใช่ครับโมชิ
ไม่ใช่ไม่ใช่โมจินะโมชิโมดิฟาย
ไม่ใช่ครับโมชิครับผมใช่
ไอ้โมชิโมดิฟายเนี่ยมาจากอะไรพี่คือมีความเป็นมายังไง
จริงๆเป็นจุดเริ่มต้นก็คือผมสร้าง ID Facebook ครั้งแรกก็คือใช้ชื่อเป็นโมชิมารุโอซาก้า
แล้วบินมายังครับ
ยัง
ยังเนาะ
มันเป็นชื่อการ์ตูนประมาณนี้เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรจะตั้งชื่อจริงมันก็ดูแบบเฮยๆก็เลยแบบเอ้ยเอาชื่อนี้แหละแล้วก็เลยใช้ชื่อนี้เป็นต้นมาแล้วก็มาเริ่มทำรถบังคับก็ถ้าเปิดร้านทำรถบังคับแต่งสวยงามแต่งเหมือนจริง
<laughs> อ่า อ่า
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำไปแข่
เอาไปแข่งด้วย
ง drag ใช่ครับแล้วก็มาสร้างทีมแข่งก็ตั้งชื่อทีมว่าโมชิ
อ่า
Modify Team
ก็เครื่อง MDF นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ ขยับมาหลังจากเริ่มแบบอิ่มตัวกับรถบังคับเราก็ขยับมาทำตามฝันของเราก็คืออยากมีร้านมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง
สุดท้ายคือมาจบที่มอไซค์
ใช่ครับ
โอเค แล้วร้านพี่นี่ตั้งที่ไหนครับ
ร้านผมอยู่ลาดพร้าว101ครับแยก39
แยก39 ถ้าเข้าทางซอย87ก็ได้
ใช่ ใช่ครับถ้าเข้า87ก็แยก10
แยก10
อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านกลางเมือง87ครับ
อยากได้ custom ยังไงก็ลองเข้าไปคุยกันดูกันได้นะฮะ
ครับทำทุกรุ่นครับทำทุกรุ่นทำทุกแนว
ถ้าคุยไม่ถูกใจก็แค่มีขวานไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็น
เขาไปคุยกันได้อยากได้สไตล์ไหนอยากให้คือไม่จำเป็นต้องเป็น mini bike ถูกไหมฮะ
ใช่ครับเราทำทุกแบบ
รับทำทุกแบบ
ใช่ครับอยู่ที่ว่าเรามาคุยกันก่อนว่า
อะไรก็ได้บิ๊กไบค์ก็ได้ อ่า
ผมทำได้หรือเปล่าลูกค้าต้องการขนาดไหนตั้งงบไว้เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเราต้องมาคุยกันก่อนเพราะว่า
อ่า อ่า ถ้า win-win ทั้งคู่ก็เอา
ใช่ครับถ้าถูกใจคุยกันลงตัวก็โอเคครับลงคิว
ไป อ่า
มาทำรถกัน
จัดไป นะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูของแต่งคันนี้กันดีกว่านะครับ
ได้ครับผม
แล้วอย่าลืมร้านพี่ป้อมด้วยนะฮะอยู่ที่สน.โชคชัย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะอะไรนะได้ข่าวมีคนทักมา
<laughs>
คุกไหนครับคุก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้น
อยู่ๆก็มาข้าวผัด
ไม่รู้อะไรของเขานะครับคงเอาฮาแหละมั้งทักมาหาผม ถามมีข้าวผัดขายไหม
ร้านรถครับไม่ใช่ร้านข้าวผัดนะอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันดีกว่าว่าคันนี้
<laughs> เออ โอเค
แปลงอะไรไปบ้าง
ได้ครับผม
แต่งอะไรเพิ่มทำอะไรบ้าง
โอเค
ไปดีกว่าไป
อ่ะเดี๋ยวพามาดูของแต่ง กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเป็นพิธีกรรับเชิญด้วยเลย <laughs> ก็ชุดบนก่อนละกัน ก็เริ่มต้นจาก handlebar เป็นแฮนด์ทรง Naked V2 ตัวนี้นะครับ ของถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น T Speed ค่าย T Speed แต่ว่าเอามากลับฝั่งเอา จริงๆตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างบน ผมก็ย้ายเอาลงไปอยู่ข้างล่างเพื่อให้ทรงแฮนด์มันดูต่ำๆนะครับ
เราเป็นจับโช้คล่าง
ใช่ใช่แล้วก็กันสะบัดจะเป็น Öhlins แต่อันนี้ใส่ไว้เป็น prop เฉยๆไม่ให้มันโล่งไปใส่ให้มันดูเต็มๆนะครับ แล้วก็จะเป็น ลอสซี่
แล้วสี่
ตอนนี้ก้านก็จะเก่าๆหน่อยว่าเน้นงานเดิมๆครับ แล้วก็ใส่พวกชุดแต่งปั๊มบน พวกขาไทเทเนียม แล้วก็สายถัก ฝาแอน
มาถึงฝั่งนี้อ้าวมีคลัตช์ด้วยเหรอครับ
<laughs> จริงๆ Demon มันไม่มีคลัตช์ครับ แต่อันนี้ผมใส่ให้มันดูเต็ม แล้วก็ไม่ได้เจาะคลัตช์เพราะรู้สึกว่าเคยทำไปแล้วมันไม่จบ ก็เลยใส่สวยงามดีกว่า
จริงๆอันนี้มีประโยชน์มากกว่านะฮะ
ใช่
พี่ป้อมปิดกุญแจสิ
<laughs> ใช่ครับ
พี่ป้อมลองกำคลัตช์ให้สุดสิ
นี่ครับ
<laughs>
มันไปชนกับตัว stop ไฟหน้าพอดี นะครับ ก็เผื่อเวลาขับอยู่แล้วมือประคองอย่างเงี้ยเราก็ stop ไฟหน้าไปในตัวเลย ฮะ
ไป
ประมาณนี้
ด้านหน้าไปหน้า
เหมือนกันซ้ายขวาก็ accessory เหมือนกัน เน้นเป็น ให้มันดู match กันนะครับ แล้วก็ไล่น็อตไทเท ก็มีสวิตช์แต่งเป็นทรง S1000 เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
สวิตช์แต่ง เรียกว่าจอยเกม
ใช่ครับ จอยเกม <laughs> จอยเกม ก็ใส่ไว้เปิดระบบไฟของรถ แต่ละอันฮะ
ใส่ให้มันดูไม่โล่งเกิน
ใช่ครับ ใส่มันดูมีอะไรหน่อย
โอเคต่อเลยพี่
คอตุ๊กตาก็เป็นงาน CNC เอามาเฉียงปรับระดับให้มันใส่น็อตแล้วมันแน่นพอดีครับ นี่ก็ขยับมาชุดหน้า ก็ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น LED กลม 7 นิ้วครึ่ง
7 นิ้วครึ่ง
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็สั่งจากนอกมาเหมือนกัน บ้านเราก็มีคนนำเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันครับ อันนี้ก็สั่งนอกมาใส่ ขาตัวนี้ผมใช้เป็นอะไหล่ของเกียร์โยงเก่าๆ
เอาเกียร์โยงมาใส่
<laughs> ใช่ครับ เป็นอะไหล่ของเกียร์โยงเก่าๆผมก็เอามาดัดแปลงดูเออมันเข้าท่าดีก็เลยใส่เข้าไป มันดูเหมือนงาน CNC อะเนาะ
ดูเหมือนเป็นแบบชุดไฟมาเลยนะ
ใช่ครับ แต่จริงๆตัวขาตัวนี้มันจะไม่มีมา มันมาแต่ไฟขาตัวนี้ต้องสั่งทำเพิ่ม อันนี้คือเหลืออะไหล่อยู่ในร้านก็เลยลองจับยัดเข้าไปดู
ย้ำหน่อยย้ำ
ใช่ครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นLED LED ทั่วไป ครับ ชุดหน้า ก็ เป็นตัวกาดแกนโช้คหน้าของ T-Speed
มีสปีด
เป๊กล้อหน้าหลังก็เป็นของ T-Speed เหมือนกัน
อ่า
นะครับแต่ว่าที่จะนำเสนอแล้วก็คือล้อ
ล้อว้ายโดนล้ออีกแล้ว
<laughs> ล้อเป็นล้อที่นำเข้าจากต่างประเทศ
อ่า
แล้วก็มา CNC ลายที่บ้านเรา
อ่า
ก็ มี dealer กันนะครับที่เป็น dealer ผมก็คือพี่มอสคัสตอมวิว
อ่า
ใครอยากดูล้อสวยๆแนวอเมริกาก็เข้าไปที่เว็บเพจได้มอสคัสตอมวิวก็จะมีพวกนี้เยอะแต่ของผมจะเป็นล้อ2ชิ้น ก็คือขอบนอกกับแผ่นเพจเนี่ยสามารถถอดออกจากกันได้
อ่า อ๋อ
ประมาณนั้นแต่ว่าล้อจริงๆเนี่ยเอาเข้ามาแล้วมันใส่ไม่ได้ว่าจะใส่ได้เลยเราก็ต้องมาทำดุมใหม่ก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันพอดี ล้อดุม กระทะยางเบ็ดเสร็จชุดนี้ของผมก็จบไปประมาณ 30,000 ปลายๆ
30,000ปลาย
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้คือเราทำจนแบบว่าสำเร็จมีขายแล้ว
ๆอ่า
เผื่อใครสนใจประมาณนั้น
ไว้สั่งได้
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่าจะเพิ่มมาเป็นปั๊ม Brembo HP
โอเอพี
ใช่ครับแล้วก็เป็นขา CNC ให้มันเข้าตรงรุ่นรับกับหน้าจานพอดี จานเบรกก็เป็นของRacing Boy
จานเอก Racing Boy
ใช่ครับผม
จะเฟี้ยวๆหน่อย
<laughs> ใช่แล้วก็ขาตัวจับสายก็เป็น Brembo ครับ ก็
สายถักของอะไรพี่
สายถักเอิญครับ
เออ
ก็เจ้าประจำอยู่แล้วใครเล่นรถก็ต้องรู้จักเอิญ
เออเนาะ ต้องเออเนาะ
ใช่ก็มีนี่อีกออยน้ำมันมูลิน ออยน้ำมันมูลินอกไก่เป็นทรงเดียวกับ ducati ตัว Streetfighter
อ๋อตรงเดียวกันเลย
ใช่ครับเป็นตัวเดียวกัน
งานสร้างเหมือนกัน
ใช่แต่ตัวนี้เป็นงานไฟเบอร์ไม่ใช่งาน ABS
ไม่ได้งานฉีด
ของ ducati ใช่ครับเป็นงานไฟเบอร์หล่องานของบ้านเรานี่แหละ
อ่า
ก็ไล่เก็บ Kevlar ทั้งคัน
ข้างล่างนี่เป็นสติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ Kevlar 6D ครับเพราะว่าที่ร้านจะขายงานพวกนี้มากกว่าเพราะว่ามันถูกกว่าแล้วก็ได้มิติที่เกือบจะเหมือนแหละ
ใกล้เคียงเราคนน้อยอยู่
ใช่ครับ ใช่ ก็เก็บสีทั่วไปคอท่อสั่งเดินพิเศษ อันนี้จากร้านพี่ใหม่ซาฟารี
ไปซาฟารี
ใช่ครับอันนี้ก็คือได้ตามสั่งลองไปดูรอยเชื่อมแกจะเก็บเนียนมาก
ไปดูใกล้
นี่นะฮะ ผมจะชอบงานพี่ใหม่ตรงที่ว่าเราอยากได้ตรงไหนเราก็เลือกได้
ร้านอยู่ตรงซาฟารีเวิลด์
แล้ว ใช่ครับอยู่แถว อะไรนะแถวนั้นอะ แถวซาฟารีเวิลด์นั่นแหละครับ ง่ายดี
ท่อก็เป็นของโยชิมุระ
ท่อจริงๆเป็นปลายของไอซิลงานบ้านเราครับงานไทยแต่ว่าผมเอาเพจของโยชิมาใส่
ไอซิล
พอดียังหาท่อที่มันถูกใจไม่ได้ก็เลยเอาตัวนี้ใส่ไปก่อน
อ๋อ เดี๋ยวหาได้ค่อยว่ากัน
ใช่ครับเกียร์โยงเป็น Spyker V3 นะครับ แล้วก็ปั๊มกระทุ้งแบมโบ
โมตุเบมโบ
ใช่ กระปุกน้ำมันก็เป็นทรงลูกสูบ ประมาณนี้ ต่อมาอีกก็โช้คหลังเป็น Öhlins
เด็ดๆในรถเลยโอลิน
Öhlins แท้ปรับ1จุด ก็ตัวนี้จริงๆมันเป็นตรงรุ่นของ MS Deck แต่ผมเอามาแปลงใส่ แล้วก็ flip มัน
กลับด้าน
กลับฝั่งเลย <laughs> ให้มันเห็นกระปุกเต็มที่ไปเลยนะครับ และ
ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มเบมโบ
ด้านหลังใช่ครับปั๊มโดเรมอนแบมโบขาปั๊มสร้างตรงรุ่น แล้วก็ตัวยืด arm เป็นของ T-Speed
นี่ตัวยื่นอาร์มนะครับ
ใช่ครับ ตัวยืด arm T-Speed ยืด 5 นิ้ว จานหลัง Racing Boy ใช่ครับ
5 นิ้ว เลยเหรอ
จริงๆ อยากยืดให้เยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเอา step นี้ดีกว่าขี่ง่ายดี
ยิ่งยาวยิ่งขี่ยาก
ใช่ครับ จานหลังเป็น Racing Boy เหมือนกัน ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ มีจับท้าย CNC ของ T-Speed
ท้าย
ด้วยครับ ไฟท้ายก็เป็นของCB 650ไฟเลี้ยวในตัวทรง
เอาไหม
Mustang ด้านล่างก็จะเป็น Undertail ของ MSX เอามาแปลงใส่
แน่นจริงๆเลย
<laughs> ฝั่งนี้ก็ ดุมสร้างเพื่อเป็นลูกยางกันกระชากให้กับล้อโตด้วยเวลาขับมันจะได้ soft แรงของโซ่
นี่
ของสเตอร์
ดุมสร้างอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับ ดุมสร้างเลย
มองไม่เห็น
ก็จะมีร่องรอยของการ test ลองผิดลองถูก เนี่ยเหมือนก่อนหน้านี้เราใส่น็อตที่ไม่มีตัวล็อก มันก็จะหลุดได้ ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดที่ผมใช้ test เพื่อที่จะหาข้อด้อยข้อเสียส่งให้ลูกค้า ประมาณนี้
โอเค
นี่มีอีกตัวครอบสเตอร์
ลืม
T-Speed
เคาน์เตอร์ทีสปีด
ใช่ครับ ขาตั้งก็เป็นของ T-Speed แต่ผมเอามาโมให้มันต่ำลง
นี่ตัดแล้วตัดอีกไงเนี่ย
ใช่ งานสีก็เป็นของที่ร้านเลยนะครับ อยากได้สีอะไรก็
ขอได้
ผสมเอาตามตัวอย่างเลย อยากได้สีไหนจัดให้ได้หมด
จัดไปโอเค
ของแต่งก็มีประมาณนี้ครับ
ครับผมมากครับโอเคก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น แน่นพอสมควร หมายถึงหุ่นคนขับนะเฮ้ย <laughs> หุ่นแน่นมากนะฮะ
ใช่ครับ หุ่นแน่นมาก
เอาว่า ใครสนใจอะไรยังไงคันนี้ก็ มีเพจร้านไหมพี่
ติดตามได้ที่เพจ MDF Shop ครับ
MDF Shop นะฮะเดี๋ยวแปะลิงก์ข้างล่างให้แล้วกันเนาะจะได้เข้าไปดูนะครับ
ได้
ก็ใครสนใจงาน custom อะไรก็บอกพี่ป้อมลองคุยลองตกลงราคากันอยู่นะฮะได้อยู่นะร้านอยู่ที่101หรือทาง87แยกเท่าไหร่นะ
ได้ครับ แยก10
แยก 10 101ก็อยู่แยก
ใช่ 39
39
ฟิตเวย์ยิมอะครับซอยฟิตเวย์
ฟิตเวย์ซอยฟิตเวย์ตรงเข้ามาเรื่อยๆก็เจอเอง
ใช่ครับ
นะฮะอยู่ตรงข้ามบ้านกลางเมือง
อยู่ตรงข้ามบ้านกลางเมืองเลย
นะครับ ก็ ยังไงวันนี้เราต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ
ได้ครับ
ชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์ อย่าลืม
<laughs>
subscribe ให้ด้วยนะฮะ
ครับผม
ไปแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ต้องพาพี่ไปหาตำรวจก่อน
ไม่ไป
ต้องไป
พี่ไม่ผิด
ไม่ผิดเหรอ <laughs>
<laughs>